อ่ะเซ้นต์พูดถึงช่วงนี้นิดนึงสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
ครับ ใช่ ช่วงนี้นะครับผมเริ่มต้นจากตื่นนอนมาก่อนนะครับ เราจะเที่ยวชมทัศนียภาพที่ห้องนอนเราก่อนว่า เอ๊ะสวยงามแค่ไหน น่าจัดใหม่แค่ไหนนะฮะ เริ่มต้นแล้วเราก็จะเริ่ม เอ๊ะหมอนนี่เริ่มย้ำนะจัดหน่อยนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเริ่มย่ำกลายนะครับ เดินเข้าไปชมทัศนียภาพในห้องน้ำ <laughs> นะครับผมเริ่มเที่ยวชมน้ำตกในห้องน้ำของเรา โอ้ยน้ำตกเออไหลดีเหมือนกันนะเนี่ย บางครั้งก็เอ๊ะทำไมน้ำร้อนจังเลย อ๋ออากาศมันร้อน อะไรอย่างเงี้ยครับผมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมก็แบบใช้ชีวิตปกตินี่แหละครับก็เราก็เหมือนกับว่าเราก็มีแบบเหมือนไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าเหมือน fix มากขึ้นครับผมก็แบบถ้าตื่นมาทำงานออฟฟิศเนี่ยแหละครับออฟฟิศของผมแบบว่า Idol Fac อะไรอย่างเงี้ยมาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยว่างๆก็แบบว่าคุยกับแบบ น้องๆในค่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ น้องๆในออฟฟิศอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆในออฟฟิศก็คุยกันอะไรเงี้ยชวนกันทำอาหารกินนู่นกินนี่เพราะเราไม่ได้ไปไหนกันใช่ไหมครับผมก็แล้วก็จะ fix ผมจะ fix ช่วงเย็นๆแหละก็จะเริ่มแบบเข้าฟิตเนสแล้วเขาก็จะมีฟิตเนสอยู่ที่บ้านผมอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยผมก็แบ่งมันเป็น part เลยนะช่วงนี้ก็ศึกษาเรื่องการออกกำลังกายเยอะมากอะไรเงี้ยครับผมก็เล่นฟิตเนสนู่นนี่นั่นแล้วก็ ลงมันแบบผมมาลงเป็นพวกคอร์สออนไลน์อะครับการลงทุนเองอะไรเงี้ยหรือว่าเกี่ยวกับภาษาผมเริ่มลงเพิ่มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าช่วงนี้ว่างก็อยากจะพัฒนาตัวเองหรือก็มีแบบว่ามีคุยกับครูการแสดงนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเพื่อแบบว่ารื้อฟื้นความจำในเรื่องการแสดงแล้วก็เตรียมตัวที่จะแบบว่าแบบบทละครอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบว่าทำการบ้านผมจะทำการบ้านตลอดก็แบบทำการบ้านล่วงหน้าถึงเวลาก็แค่แบบว่าเปิดมา recall แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบไปเล่นเลยอะไรเงี้ยแบบมีเวลาแบบมากขึ้นในการที่จะเช็คงานอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ คร่าวๆ
ไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปจากรอบโควิดสองรอบแรกไหมต้นไหม
เปลี่ยนเหมือนกันครับสองรอบแรก ยังไม่มีออฟฟิศครับ <laughs> ยังไม่มีออฟฟิศก็เลยอาจจะยังแบบว่ามีความน่าเบื่อกว่าเราอาจจะชมทัศนียภาพแค่ห้องนอนแล้วก็จากห้องนอนมาสู่ห้องน้ำและห้องน้ำสู่ห้องครัวและห้องครัวกลับไปสู่ห้องนอน นะครับแต่อันนี้ก็อาจจะมากขึ้นเพราะแบบเราเป็นออฟฟิศใช่ไหมครับก็แบบจากบ้านมาออฟฟิศอะไรเงี้ยมีแบบว่ามีห้องที่ออฟฟิศแบบห้องนู้นห้องนี้มีแบบห้องเต้นห้องอะไรของเราเองอะไรเงี้ยครับผมก็แบบมีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นหรือว่าทำกิจกรรมได้หลากหลายขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าแบบจริงๆก็มีการ create นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือรวมถึงจริงๆมี product ใหม่ด้วยครับก็มีแบบว่าอย่างรอบที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนได้กินเป็นป๊อปคอร์นกับกรูตองของสารสุขแต่รอบนี้นะครับเรามีเป็นน้ำพริกทำเป็นน้ำพริกขึ้นมาครับน้ำพริกสารสุข ใช่
ได้ข่าวว่าน้ำพริกนี่โซเอา ขายดี
โซเอาไปแล้วครับขายดิบขายดีใช่ครับผม
ขายดี จนแบบว่ามีคนก๊อปปี้แบรนด์ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอาจจะเป็นเพราะแบบช่วงระลอกแรกอะครับจริงๆตอนแรกผมสั่งประมาณแบบประมาณ2,000กว่ากระปุก ใช่ครับเพราะคิดว่า เดี๋ยวแบบว่า2,000กระปุกอาจจะแบบกลัวไม่หมดกลัวไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องขอบคุณแบบว่าลูกค้าทุกคนหรือว่าพี่ๆแฟนคลับครับผมที่แบบว่าอุดหนุนแบบว่าใน2นาทีแรกอะครับคือที่แบบว่าเราเปิดไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนาทีจริงๆจะน่านับเป็นนาทีแรกเลยมั้งคือเหมือนกับว่าเราเปิดขายตอนบ่าย 2อะครับเราเปิดตัวแบบว่าช่วง5.5พอดี แล้วผมจะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย พอเปิดขายปุ๊บเราต้อง standby ไลฟ์มา15นาทีใช่ไหมครับหมดก่อนผมขึ้นไลฟ์ครับตั้งแต่แบบนาทีแรก2นาทีแรกอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เลยคิดว่าอันนี้ครับแล้วก็มี 1,000 กระปุกคือตอนเย็นก็คิดว่าเอ้ยอาจจะแบบไม่หมดก็ได้เป็นช่วง flash sale อะไรอย่างเงี้ยflash sale ตอนมา6โมงเย็นลงอีก 1,000 กระปุกก็หมดเลยนาทีแรกครับนาที2นาทีแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยผลตอบรับดีมากอะไรเงี้ยครับผมก็เลยสั่งเอาเพิ่มอีกครับเราเปิดช่องทางของที่เป็นเถาเป่าที่จีนด้วยก็ขายอีกนะครับเราก็คิดว่า เฮ้ยมันก็คงประมาณ 2,000 กระปุกเหมือนที่ประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับขายในจีนตั้งแต่ไลฟ์ใน1ชั่วโมงแรกเลยครับได้ไปประมาณแบบเกือบ 8,000 กระปุกใช่แล้วก็แบบว่าหลังจากไลฟ์ก็มีอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นหมื่นกระปุกเลยใช่ครับที่ขายกันจนตอนนี้ครับ มีแบบว่าผมก็งงเหมือนกันนะ มีร้านใน Shopee เกิดขึ้นมาครับเป็นร้านที่หน้าตาเหมือนผมเป๊ะทุกอย่างเลยแต่ขายกระปุกละประมาณ200กว่าบาทจริงผมมีรูปด้วยนะ อยากดูไหมฮะเดี๋ยวจะเอาโพสให้ โอเคครับอันนี้ไปเอาโทรศัพท์มานะครับเดี๋ยวเปิดร้านผมให้ดูก่อน อันนี้ผมขายใน Shopee นะครับผมตอนนี้คือสินค้าหมดนะครับเรา off stock อยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าในช่วงที่แบบเป็นช่วงรอยต่อของการแบบรอสินค้ามาส่งนะครับนี่ก็จะเห็นนะ เขียนน้ำพริกสามสุกนะครับแซ่บไฟลุกแล้วก็เป็นรายละเอียดเป็นรูปหน้าจออะไรเงี้ยอันนี้ทุกคนดูดีๆนะฮะแล้วผมจะเปิดรูปนี้ให้ดู นี่เขียนเหมือนผมเป๊ะเลยน้ำพริกสารสุกแซ่บไฟลุก249 บาทนะครับมีการก๊อปเกิดขึ้นนะครับผมก็ตกใจมากอุ้ยน้ำพริกเราอู้ขายดีแน่ๆเราเลยมีคนก๊อปด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับก็แจ้ง report ไปเรียบร้อยแล้วครับใช่กับทาง Shopee อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ร้านได้ปิดไปแล้วครับเหมือนแบบว่า เขาแบบก๊อปทุกอย่างเลยแล้วก็แบบเหมือน dump ราคาสูงขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าเหมือนกับแบบคาดว่ามีอันนี้ถามนะครับมีคนโดนเหมือนกันแต่เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเขาแบบไม่มีของเราหรอกครับไม่มีสารสุกจริงๆหรอกแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเขาส่งเป็นกล่องเปล่าไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบว่าอยากให้ทุกคนระวังครับถ้าจะซื้อแบบสารสุกเองอ่ะอยากให้ซื้อที่แบบว่าที่เป็น official ของผมเท่านั้นอะไรเงี้ยครับใน Shopee อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับก็อยากเตือนทุกคนครับว่าระวังระวังครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับโจรเยอะครับน่ากลัว <laughs> ประมาณนั้นครับผมก็แต่ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่แบบว่าสั่งสินค้าจนแบบว่าสินค้าแบบ out of stock เลย
อืม
ครับผม
ครับผมอ่ะแล้วเมื่อไม่นานมานี้ทราบข่าวว่าเป็นติด1 ใน 10ของเว่ยป๋อ Starlight Award ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คนที่มีอิทธิพลในเว่ยป๋อ
ใช่ครับจริงๆเหมือนคืออันเนี้ยเป็นภาษาจีนนะแต่แบบแปลเป็นไทยได้คร่าวๆเหมือนกับว่าแบบเหมือนคนที่มีอิทธิพลแบบว่าแบบในประเทศจีนที่เป็นแบบนักศิลปินต่างชาติอะไรเงี้ยครับผมเนาะผมติดแบบเหมือนเป็น top 10 อะไรเงี้ยจริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวจีนแหละครับใช่ที่แบบว่าเหมือนกับโหวตให้ผมอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น research ของทางเวยป๋อออกมาแล้วแล้วออกมาแบบเราเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ก็ต้องขอบคุณทางเวยป๋อด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเหมือนกับว่าทางค่ายครับก็ติดต่อไปว่าเขาเหมือนมีถ้วยรางวัลให้ด้วย
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะรอรับถ้วยรางวัล
ขอหนึ่งประโยคให้แฟนจีน หน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็ เมื่อตาว่าไอ้นี่นะ
เอ
<laughs> ประมาณนั้น
อของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คือตอนนี้ที่เพิ่งจบไปเลย อย่างเลไฟโกที่เพิ่งจบไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง on air ที่เป็น rerun อยู่ที่ช่อง 2 for You ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องใหม่ครับผมเป็นละครรีเมคเกาหลีเหมือนกันชื่อว่า Sing Again ครับ ใช่ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เราปิดกล้องนะครับ <laughs> ไม่สามารถออกกองได้ แต่ว่าก็มีแบบคุยเรื่องของเพลงในซีรีส์อะไรเงี้ยทำเพลงกันอยู่ ใช่ครับ
ในเรื่องนี้ character ของเราแตกต่างจากเรื่องเก่าๆอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แตกต่างครับ เรื่องนี้ได้เปิดผมแล้วครับ <laughs> เล่นซีรีส์ทุกเรื่องคือจะแบบไว้ผมลงหมดเลย เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกๆที่ได้แบบเปิดผมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยมีการเปิดผมรับเชิญแต่เนี่ยจะเล่นเต็มๆใช่เพราะว่าเป็นบอยแบนด์ครับแรกๆเอาผมลงนี่แหละครับใช่แม่ๆชอบเอาผมลง <laughs> นะครับแต่เดี๋ยวผมขึ้นแบบว่าเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเหมือนแบบตัวละครจะไปเป็นไอดอลอารมณ์แบบไอดอลอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าในเรื่องของเกาหลีอ่ะตัวละครผมอ่ะเหมือนกับแบบว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปเป็นไอดอลอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องราวของแบบว่า character ของผู้ชายที่แบบว่าจะต้องแบบไปเป็นไอดอลซึ่งการที่เขาไปเป็นไอดอลอะครับมันเกิดจากแบบเขาทำเพื่อครอบครัวครับจริงๆมันเรื่องราวตัวละครน่าสนใจมากเขาเป็นคนที่แบบว่าปากแข็งครับปากแข็งแบบว่าแบบเราทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นแต่ว่าแบบเอาความผิดใส่ตัวเองอะไรเงี้ยแบบว่าทำอะไรก็ทำเพื่อคนอื่นโดยที่แบบตัวเองเดือดร้อนเนี่ยก็ไม่พูดอะไรแล้วก็แบบพูดให้คนอื่นดีอะไรเงี้ยซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบว่า น่าสนใจมากนะครับผมรวมถึงบางครั้งแบบว่ามันมีความต่างในความแบบน่าสงสารของตัวละครหรือการเล่นดราม่าของตัวละครเนี่ยที่แบบแตกต่างจากตัวละครหลายตัวละครผมเคยเล่นมาอะไรเงี้ยครับผมซึ่งรับรองว่าเรื่องนี้สนุกมากอยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกัน
ความท้าทายของตัวละครตัวนี้นะบทบาท คิดว่ามันท้าทายสำหรับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องแบกครอบครัวแบกความฝัน หรือว่าแบกเพื่อนๆอะไรเงี้ยแบกหลายๆอย่างเอาไว้ผมเลยมันท้าทายตรงที่ว่า มันต้องแบกแล้วบางครั้ง มันเป็นตัวละครที่ยังบอกว่ามันไม่แสดงออกว่ารู้สึกแบบนี้แต่แสดงออกอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ทุกคนสบายใจแสดงออกอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่แบกพอสมควรในบางครั้งเราอาจจะเสียใจอยู่ก็ได้ข้างในรู้สึกเสียใจแต่ว่าต้องเล่นออกไปที่แบบว่า happy อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายดี
เรื่องนี้ถ่ายไปกี่ซีนแล้ว
ถ่ายไปประมาณ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณแบบ40-50%แล้วครับ
ด้วยความที่มันพักไปค่อนข้างระยะเวลามันนานตอนที่เราไปถ่ายเรามีกลัวกังวลไหมว่าแบบ
ครับ
อารมณ์หรืออะไรพวกเนี้ยที่แสดงต่อ
จริงๆมีผมแบบว่าพยายามแบบเอาบทมาเปิดอ่านแล้วก็แบบเหมือนแบบว่าเข้า character เป็นช่วงๆครับเรา recall character ตลอดเพื่อไม่ให้แบบเราลืม character ที่เราเล่นเอาไว้อะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆส่วนตัวผมอะผมจะมีการแบบว่าถ่ายแบบเช็คงานตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เอาพวกเนี้ยมาดูแล้วก็อ๋อเราเล่นอย่างนี้ไว้เราถ่ายทอดอารมณ์แบบนี้อะไรเงี้ยครับผมแบบว่าทำการบ้านกับมันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าในเรื่องของอารมณ์เนี่ยอาจจะมีความต่อเนื่องแต่ว่าที่กลัวครับว่าจะไม่ต่อเนื่องก็คือแบบว่า หุ่นนี่แหละครับ ตอนนี้แบบว่าคุยกับทางทีม PR นะครับของละครอะไรเงี้ยก็บอกผมเหมือนกับว่าแบบตอนนี้แบบว่า costume ร้องไห้แล้วนะตัวใหญ่ขึ้นมาก <laughs> อะไรเงี้ยผมเล่น weight หนักขึ้นอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็แบบว่าทานโปรตีนทานอะไรเพื่อให้ร่างกายมันแบบว่าแบบแบบหุ่นดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่กว่าแบบชุดที่แบบใส่ตอนนั้นหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังใส่ไซส์เดิมอยู่ก็คิดว่าน่าจะแบบไม่ได้กระทบมากแต่ว่าเขาก็เซลล์กันแบบเนี่ย costume ร้องไห้แล้วนะเซ็ตอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ
อ่าฮะนอกงานเพลงล่ะคะที่เพิ่งปล่อยออกมากับเทโลเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพิ่งมีงานกับเทโลครับชื่อเพลงว่าผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอ
อืม
ใช่ครับผมก็เป็นการร่วมงานกับเทโลครั้งแรกครับผมแล้วก็เป็นการร่วมงานกับโปรดิวเซอร์คือพี่บอยสมภพซึ่งจริงๆแบบมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่บอยสมภพมาแบบโหนานมากแล้วตั้งแต่แบบบังเอิญรักเลยตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมเล่นเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่มาแบบมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยครับพี่บอยก็อยากให้แบบลองเอาเพลงแบบเหมือนโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบอยากให้เด็กผู้ชายอะมารวมตัวกันแล้วก็เอาเพลงที่เป็นแบบของนักร้องหญิงของเทโลเนี่ยเอามาร้องมารีเมคเป็นเวอร์ชันผู้ชายอะไรเงี้ยครับผมก็มีโอกาสได้นำเสนอเพลงของพี่ทารายังใช่ผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอใช่ครับ
เราเลือกเพลงนี้เองเลยไหม
เป็นพี่บอยเลือก character ก่อนครับแล้วพี่บอยก็เสนอมาว่าเอ้ยเพลงเนี้ยเข้ากับเรานะลองดูไหมอะไรเงี้ยพี่บอยบอกว่าอยากให้ผมลองร้องเพลงที่ผมไม่เคยร้องเพลงเศร้าแบบว่าเศร้าจริงๆที่เป็นแบบอัลบั้มออกมาอย่างเงี้ยพี่บอยก็เลยบอกว่าเอ้ยลองดูไหมครับอะไรเงี้ยเผื่อแบบว่าเราจะแบบนำเสนอออกมาได้ดีอะไรเงี้ยว่าพี่บอยเห็นเล่นซีนดราม่าแล้วแบบเราอินกับบทบาทนี้ก็เลยแบบเอ้ยลองดูก็เลยออกมาเนี่ยครับออกมาเป็นซีนดราม่า ในแบบว่าในแบบบทเพลงประมาณนั้นครับ
ติดใจงานเพลงไหมคะ
ชอบพอสมควรนะครับจริงๆชอบงานเพลงอยู่แล้วใช่ครับถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยก็อยากจะทำงานเพลงอะไรเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ทำเองก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะยังแบบว่า ลองถูกลองผิดใช่ครับพอมารอบนี้แบบว่าแบบได้มืออาชีพอะไรเงี้ยอย่างทางเทโลเองอย่างพี่บอยเองก็แบบเอ้ยเราเห็นแบบว่าช่องทางเยอะที่แบบเราลองทำอย่างนี้ดูแบบดัดแปลงอย่างนี้ดูมันเป็นอะไรที่แบบหลากหลายอย่างเงี้ยครับผมก็มีโอกาสได้เรียนรู้งานเพลงมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็แบบอยากจะทำงานเพลงเรื่อยๆครับใช่ก็มีโอกาสอาจจะทำมากขึ้นครับ
อ่ะถามเรื่องนิดนึงวันเดอร์เฟรมมองเราว่าเป็นแฟนทิปไปแล้ว
ครับ
เออแล้วก็แบบมีขอบคุณแฟนคลับเราที่แบบช่วยแชร์เพลงเขารู้สึกไงบ้าง
ใช่โอ้ยจริงๆผมว่าต้องขอบคุณพี่วันเดอร์เฟรมมากที่แบบให้โอกาสผมแบบถึงแม้ว่าผมอะผมยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่วันเดอร์เฟรมเลยนะ <laughs> เราแบบมีโอกาสคุยกันผ่านแบบว่า DM อะไรเงี้ยครับผมแบบว่าแบบในเรื่องของแบบแชร์เพลงนะผมก็แบบมีโอกาส DM ไป ลวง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  <laughs> นะครับมีโอกาสแบบ DM ไปใช่ไหมครับก็แบบว่าแบบเรื่องแชร์เพลงอะไรเงี้ยขอบคุณพี่วันเดอร์เฟรมอะไรเงี้ยที่แบบว่าพี่เขาให้โอกาสที่แบบว่าเรามีโอกาสได้ร่วมแบบ MV อะไรเงี้ยจริงๆผมแบบเป็นแฟนเพลงพี่วันเดอร์เฟรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอมีโอกาสได้แบบได้ร่วมงานกับพี่วันเดอร์เฟรมอะไรเงี้ยก็ดีใจอะไรเงี้ยครับอยากแบบอนาคตแบบวันนี้เป็น standee ใช่ไหมครับอนาคตอยากเราเป็นตัวก็ได้นะครับอะไรเงี้ย <laughs> เป็นตัวเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไปเล่นให้พี่วันเดอร์เฟรมอะไรอย่างงี้ครับผมหรือว่าใครนะครับอยากได้แบบว่านักแสดงใน
เออ
MV นะครับติดต่อมาได้นะครับรับทุก MV ครับ <laughs> ชอบเล่นครับ <laughs> ครับ เซ้นต์ศุภทีวีครับตอนนี้ก็ กลับมาด้วยความว่าเรามีเวลามากขึ้นครับช่วงนี้ก็เลยกลับมาทำแบบช่อง YouTube มากขึ้นก็เลยทำเป็นรายการครับที่แบบว่าเป็นเรียลิตี้แบบไลฟ์สไตล์นี่แหละแบบว่าในแต่ละวันที่แบบเอ้ยอยากหยิบประเด็นนี้มาพูดประเด็นนั้นมาพูดอย่างล่าสุดก็แบบว่าเอาไอรอนแมนครับที่พี่ๆแฟนคลับแบบแบบว่าแบบซื้อให้อะไรเงี้ยมาแบบมาโชว์ว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้เป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย หรือว่าแบบว่าทำอาหารเดี๋ยวแบบอาทิตย์ต่อๆไปก็จะแบบทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆอย่างหรือว่าเป็น Q&A ต่างๆอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนติดตามกันเป็นช่องเซ้นต์ศุภทีวีนะครับผมก็เป็นไลฟ์สไตล์หลายๆไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่แบบว่าใครอยากแบบรู้ว่าแบบผมแบบทำอะไรไลฟ์สไตล์อะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือรวมถึงแบบของที่ใช้ด้วยนะครับก็จะแบบจะลงในแบบเซ้นต์ศุภทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาติดตามกันได้ครับ ครับผมก็ ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ กำลัง launch อยู่นะครับผมที่ช่อง True4U ก็จะมีแบบว่าชื่อเรื่องว่าRed Fire Ghost คู่ไฟไฟผีนะครับผมเป็นซีรีส์แบบผีแบบว่าสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับผมก็มีโอกาสได้แบบว่านำเสนอเป็นละครรีเมคเกาหลีเป็นเรื่องแรกเลยที่ผมมีโอกาสได้เล่นนะครับผมก็ใครที่แบบว่าสนใจอะไรครับสามารถไปติดตามได้นะครับที่ True4U เองหรือว่าผลงานเพลงตอนนี้ผิดไหมที่ฉันไม่ได้กลับไปรักเธอนะครับตอนนี้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับก็สามารถที่จะไปฟังได้นะครับผมสำหรับเพลงที่แบบว่าอกหักอกหัก sad ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นแนวผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอนะครับผมแล้วก็มีผลงานแบบ Sing Again ครับที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่น่าจะได้ดูประมาณปลายปีครับถ้าแบบไม่มีอะไรเลื่อนนะครับผมว่าตอนนี้เลื่อนทุกอย่างเลยนะครับก็แบบว่าน่าจะได้เจอกันครับผมในทางช่องทางต่างๆนะครับผมของ Sing Again ครับผมก็แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเบื้องหลังด้วยนะครับผมกับ ซีรีส์ แอบหลงรักนะครับ เป็น co-producer นะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยสำหรับแบบว่างานเบื้องหลังที่แบบมีโอกาสได้เป็น co-producer ครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามผลงานต่างๆของผมด้วยนะครับผมแล้วก็สารสุขมีสารสุขด้วยนะครับ <laughs> มีสารสุขครับผมก็เป็นน้ำพริกครับน้ำพริกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเป็นน้ำพริกแบบอร่อยๆนะครับตอนนี้มี2รสชาติเป็นเห็ดนรกแตกนะครับผมแล้วก็คางกุ้ง spicy นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามแบบน้ำพริกอร่อยๆนะครับผมสินค้าจากชาวไทยนะครับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ